ที่ทำเกมหรือสมาชิกทั่วโลกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับเทคนิคการทำนะ ให้เราได้นะครับยอดของเรานะครับ ให้มันเร็วขึ้นนะครับ สูงเร็วขึ้น อย่างที่สองนะครับเลเวลของเราก็อัพเร็วขึ้นนะครับ ผมก็จะมาบอกเทคนิคว่าเรามีเทคนิคยังไงนะครับ แล้วก็เราจะใช้งานยังไงถึงจะได้เยอะแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะไปเข้าไปดูนะครับ ก็เราต้องมานะครับดูวิดีโอเยอะๆนะครับ อย่างแรกก็คือถ้าใครใช้งานอะไรไม่เป็นนะครับ ก็มาดูวิดีโอให้เยอะๆเลยนะครับ ก็จะได้ด้วยนะครับ และอย่างที่สองนะครับ มันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ คุณต้องมีการชวนเพื่อนนะครับ ถ้าว่าเพื่อนคนใดนะครับทำการสมัครเข้ามาผ่านลิงก์ของคุณนะครับ คุณก็จะได้รับ อะไรนะครับห้าเกมนะครับห้าเกมนะครับ อีกอย่างนะครับห้าเกมตัวนี้คุณก็จะยังไม่ได้ทันทีนะครับ มันก็จะรอจนกว่าสมาชิกของคุณผ่านเป็นเลเวลสองขึ้นไปนะครับ แต่ข้อดีของคุณก็คือ คุณจะได้เซนตัวนี้นะครับ มันก็จะได้ point ตัวนี้มัน สูงขึ้นนะครับ มันก็จะเลื่อนไปหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นให้คุณนะครับ ต่อมานะครับ นี่คือตัวแรกๆเลยนะครับอ่านี่คือจากการดู YouTube นะครับ แล้วต่อไปนะครับจากการกด free roll นะครับ จากการกด free roll นะครับ โดยกดที่ตรงนี้นะครับ มากดที่ตรงนี้ส่วนคลิปที่สอนสมัครและก็คลิปสอนใช้งานเบื้องต้นก็จะมีอยู่ใต้คลิปแล้วนะ ตอนนี้มาบอกเทคนิคให้กันเลยนะครับ มากดที่ตรงคำว่าฟรีนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับ เราฟรีอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังกดฟรีนะครับ ใครที่ทำการสมัครใหม่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นเลเวลหนึ่งอยู่นะครับ แสดงว่าคุณยังไม่ผ่านเป็นเลเวลสองนะ ตอนนี้ผมใช้เลเวลห้าอยู่นะครับ อ่า เราเลื่อนมา แล้วคุณก็จะดูเห็นว่านะครับ ตัวเลขต่างๆของแต่ละคนทำไมแตกต่างกันนะครับ ก็เขากดได้แค่ตัว number เล็กๆ ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างคนนี้นะครับ แต่ว่ามันได้ถึงสิบเกรมเพราะอะไรนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็จะมา บอกให้นะครับ ถ้าคุณกล้านะครับ ถ้าคุณกล้านะครับ คุณก็จะดูอยู่ตรงนี้นะครับ ดูอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะครับ คุณลองดูเลยนะครับ กดปั๊บหนึ่งทีนะครับ กดปั๊บหนึ่งที ถ้าหากว่าคุณกดแค่นะครับ กดมาได้แปดร้อยนะครับห้าสิบเอ็ดขึ้นไปก็จะได้รับสิบเกมนะครับ ถ้าคุณกดนะครับ นี่นะครับเก้าร้อยห้าสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ แต่ถ้าคุณเปิดปั๊บแบบนี้มันจะเปลี่ยนทันทีนะครับ มันจะเปลี่ยนทันที แต่คุณต้องกดตัวนี้ให้ได้นะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับปั๊บปั๊บนะครับ แต่ข้อเสียของมันนะครับ เลื่อนไปดูด้านด้านบนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าคุณไซส์นะครับ ถ้าว่าคุณกดมาเจอเลขหนึ่งถึงเลขห้าร้อยนะครับ คุณก็จะอยู่ที่ลบสิบนะครับ คุณจะโดนลบด้วยนะครับ โดนลบด้วย นี่คือความเสี่ยงของเรานะครับ คือความเสี่ยงนะ คือความเสี่ยงนะ แต่ถ้าคุณกดมาแบบนี้เจอตัวเลขนี่ขึ้นไปก็แสดงถือว่าคุณโชคดีไปนะครับ แบบนี้ก็คือการเสี่ยงไปนะครับ ใครที่ไม่กล้าเสี่ยงก็ไม่ต้องเสี่ยงนะครับ มาเปิดตัวนี้ให้เป็นสีแบบนี้นะครับ เปิดปั๊บให้เป็นแบบนี้มันก็ไม่เสี่ยงเลยนะครับ ได้รายได้ของคุณก็จะได้เล็กลงนะครับ เป็นแบบนี้นะ ก็ได้ ถ้าหากว่าคุณโชคไม่ดีอย่างที่ผมโชคไม่ดีเนี่ย ก็จะได้รับ ศูนย์จุดหนึ่ง ลองกดดู กดที่โรปั๊บแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แต่ผมกดออกมานะครับ นี่แปด หกแปดสามนะครับ สมมุติว่าผมลองใช้ตัวนี้นะครับ ในครั้งนี้อยู่ใน ระดับนี้นะครับ ผมจะโดนลบไปเลยหนึ่งนะ นี่คือความเสี่ยงนะครับ ที่ทุกคนกล้าเสี่ยงได้เสี่ยงเสียนั่นเองนะครับ จากเว็บการ free roll ของเกมนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราไปดูที่การสมัคร contract นั่นเองนะครับ นี่คือเทคนิคด้วยนะครับอ่ะคุณก็สามารถมาดูเลเวลของคุณได้ว่าคุณอยู่ในเลเวลอันดับเท่าไหร่แล้วนะครับ มาที่ตรงคำว่านะครับ user level นะครับ user level ก็จะเห็นว่านะครับ เห็นว่าคุณอยู่ ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ คุณอยู่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ของคุณนะครับ คุณจะเปลี่ยนเป็นเลเวลใหม่ ก็ต่อเมื่อตัวนี้มัน run ถึงร้อยนะครับ คุณก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับ แต่ละครั้งที่คุณเปลี่ยนไปนะครับ มันก็จะจ่ายให้คุณโดยอัตโนมัติห้าเกรดฟรีๆด้วยนะครับ นี่ห้าเกรดฟรีๆด้วยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็จะมี point มีคะแนนอยู่ตรงนี้นะครับ มีคะแนนอยู่ตรงนี้ให้เราสังเกตว่าเราต้องทำอะไรให้ได้อะไรนะครับอ่ะตอนนี้มาที่สมัคร contract กันเลยนะครับ มาที่สมัคร contract กันดูนะครับ นี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ที่คุณนะมาใช้งานได้นะครับ มาใช้งานได้ ถ้าหากว่านะครับ ถ้าหากว่า แต่ละวันคุณก็มาต้องมากดทุกวันทุกวันทุกวันคุณไม่พลาดทุกวันเลยนะครับ คุณก็ต้องมาเปิดตัวนี้ดูนะครับ เปิดเลยนะครับ เปิดตัวนี้นะครับ คลิก ปั๊บนะครับ คุณก็จะได้หนึ่งนะครับ แต่ละครั้งคุณกดคุณก็จะได้หนึ่งนะ คุณกดคุณก็จะได้หนึ่งเป็นวันวันต่อไปวัน แต่ละวันต่อไปก็จะได้หนึ่ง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 นะ แต่ถ้าหากว่า คุณพลาดนะครับหนึ่งวันคุณลืมนะครับ วันหนึ่งคุณลืมมากด มันก็จะหักไปเลยนะครับ หักจากยอดของคุณไปเลยสองนะครับ มันก็จะหักออกไปสองนะครับ แสดงว่าคุณต้องมากดทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ อ่ามาใช้แบบนี้เราก็ทำการกดที่แท็กเข้าไปนะครับ และบางคนก็อยากรู้ว่าตอนมัน up level ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะ และมันเป็นยังไงนะครับ มาดูคลิปนี้จบรู้แน่นอนนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ มากดที่แท็กกันเลยนะครับ แท็กปั๊บเรียบร้อยนะครับ มากดที่ sign นะครับ yes นะครับ อ่า smart contract ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับ อ่า เพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว รอดู รอดู confirm นะครับ เยี่ยมเยี่ยมเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครผ่านเลเวลมันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะบอกว่ายินดีด้วยนะครับ congratulations นะครับ ยินดีด้วยคุณได้ผ่านเลเวลแล้วนะครับ ไปเป็นเลเวล ต่อไปแล้วคุณก็จะได้รับแล้วนะครับโบนัสนะครับห้าเกินฟรีนะครับแล้วก็กดโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ดูสิ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเลเวลใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นเลเวลใหม่แล้วมันก็เริ่มต้นใหม่มาด้วยนะครับ เริ่มต้นใหม่ป้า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 ขึ้นมาใหม่นะครับ อ่า ต่อไปผมก็ลองกดให้ดูมันก็จะขึ้นเป็นแท่งสีเล็กๆขึ้นมาแป้งขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ กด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  กดสมัคร contract กันเลยปั๊บเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ กด ปั๊บ ปั๊บนี่มันก็เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับ นี่คืออยู่ในอันดับที่ ทำ smart contract นะครับ มันจะบอกว่านะครับ นี่คุณก็จะได้รับเป็นนะครับ หนึ่งเกรมแต่ถ้าว่าคุณทำการลืมเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำการลบออกไปนะครับ ลบมันเยอะกว่าเดิมนะครับ มันบอกอย่างนั้นนะครับ ที่สำคัญคือคุณต้องชวนเพื่อนให้เป็นด้วยนะครับ ถ้าคุณชวนเพื่อนไม่เป็นคุณต้องมาดูวิดีโอเยอะๆ บอกเลยว่าต้องดูวิดีโอเยอะๆ และคุณต้องมาใช้เวลานะครับ มาทำฟรีนะครับ มาทำฟรีนะครับ เยอะๆ คุณก็จะได้รับเลเวลใหม่ด้วยนะครับ การที่ขึ้นเลเวลใหม่มันดียังไงนะครับ ก็จะได้รับโปรโมชั่นนะครับห้า Gram free นะครับห้าด้วยนะครับ แล้วก็บวกนะครับ สามพันสามร้อย บาทด้วยนะครับ สามพันสามร้อย บาทจากผมเองนะครับ แต่ใครที่ทำการกดเข้าไปช้านะครับ ขึ้นช้าหากผมถอนก่อนแล้วผมจะไม่จ่ายให้ผู้ที่ อัพเลเวลช้าเกินไปนะครับ ผมถอนเมื่อไหร่แล้วผมไม่จ่ายให้ผู้ที่อัพเลเวลตามหลังผมเลยนะครับอ่ะต้องอัพเลเวลตอนนี้ผมต้องการหนึ่งร้อยคนนะครับ เดี๋ยวนี้แค่ยี่สิบกว่าคนนะครับ อย่างเยอะเลยนะครับ รีบๆหน่อยสมาชิกท่านไหนที่ทำการสมัครเข้าไปก็รีบกดมาดูนะ ให้ได้เลเวลใหม่ๆแบบนี้นะครับ แล้วเจอกันที่ คราวหน้าหรือการถอน